สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในเทศกาลตรุษจีนนะคะ สิ่งที่ควรทราบว่าจะมี หก ข้อห้ามนะคะ ในเทศกาลตรุษจีนมีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ห้ามตัดผมค่ะ เขาเชื่อว่าตัดผมในวันตรุษจีนเปรียบเสมือนการนำความมั่งคั่งออกไปจากชีวิตค่ะ ข้อที่สองค่ะ ห้ามทำความสะอาดบ้านนะคะ โดยเฉพาะการกวาดบ้านค่ะ เขาเชื่อว่ากวาดบ้านเป็นการกวาดทรัพย์ออกไปค่ะ ดังนั้นไม่ควรทำความสะอาดใดๆเลยนะคะ ในหนึ่งวันนั้นของเทศกาลตรุษจีนค่ะข้อที่สามค่ะ ห้ามใส่เสื้อผ้าสีขาวดำค่ะ เพราะเป็นสีที่ไม่มงคลนั่นเองค่ะ ในเทศกาลตรุษจีนควรจะใส่สีที่สดใส โดยเฉพาะสีแดงเสริมทรัพย์ค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ห้ามร้องไห้หรือโศกเศร้าในวันตรุษจีนค่ะ เพราะเขาเชื่อว่าประเดิมถ้าร้องไห้แล้วในวันตรุษจีนเนี่ย ตลอดทั้งปีจะมีแต่เรื่องเศร้าค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ห้ามพูดคำหยาบหรือประโยคที่ไม่ดีค่ะ เพราะเชื่อว่าถ้าเกิดประเดิมนะคะ ในเทศกาลตรุษจีน พูดคำหยาบแล้วตลอดทั้งปีมีโอกาสทะเลาะวิวาทกันเองในครอบครัวค่ะ ข้อที่หกค่ะ ห้ามเลือดตกยางออกนะคะ ถ้าประเดิมในเทศกาลตรุษจีนแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมีเลือดตกยางออกเขาเชื่อกันว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องอุบัติเหตุได้นะคะ และในหกข้อที่อาจารย์กล่าวมานี่นะคะ อะไรหลายๆสิ่งที่ถ้าเกิดเราทำได้ด้วยจิตเจตนาที่ดี คิดดี ทำดี พูดดี อะไรก็ดีค่ะ ศาสตร์ของอาจารย์พุทธคุณเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมานะตนค่ะ
สินแสเป็นหนึ่ง